สวัสดีเพื่อนๆชาวนักล่าอสูรทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Meloเล่นไรอะ EP 3 ซึ่งในวันนี้เราก็มีของสะสมมาเล่นกันอีกแล้วนะ ซึ่งของสะสมของเราในวันนี้ก็คือ เจ้าเหรียญดีดดาบพิฆาตอสูร เป็นของแถมจากขนมแคมปัส ขนมที่เราคงจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะ แต่ขอบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์เหมือนเดิม ซื้อมาสะสมเองล้วนๆ ซึ่งเจ้าตัวขนมแคมปัสของเราเนี่ย วันนี้เราก็ได้มา 4 แบบด้วยกันนะ ก็จะมีทันจิโร่ เนซึโกะ เซนอิสึ แล้วก็คุณเลนนะ อันนี้จะเป็นลายจากเซเว่นแถวบ้านเมโลเอง แต่ไม่รู้ว่ามีลายอื่นๆอีกหรือเปล่านะ อย่างเช่นเจ้าหัวหมูป่าอิโนสึเกะที่ก็เป็นหนึ่งในแก๊งสามหน่อเหมือนกัน ถ้ามีลายนอกเหนือจากนี้ เพื่อนๆก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ งั้นเรามาเริ่มดูกันที่ขนมกันก่อนดีกว่า ซึ่งขนมของเราจะเป็นห่อขนาด 10 บาท ก็จะมีของแถมถึง 2 ชิ้นด้วยกัน นี่ แถมให้ถึง 2 ชิ้นเลยนะ ซึ่งเขาก็บอกว่ามีให้สะสมถึง 100 แบบด้วยกัน หู เยอะไปไหนเนี่ย 100 แบบ
Wow.
มีให้สะสมแบบจุกๆกันไปเลย งั้นเรามาเริ่มกันที่ขนมกันก่อนเลย กรรไกรมา มาแล้วเจ้ากรรไกรของเรา มาเริ่มกันที่ลายทันจิโร่พระเอกของเรากันก่อนเลย นี่น้องขนมของเราก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ ขนมอร่อย
รสชาติเหมือนเดิม
ใช่ เหมือนเดิมสมัยตอนเด็กๆเลยเนาะ โอเค งั้นขนมเราเอาไว้กินกันต่อทีหลังแล้วกันเนาะ ต่อไปมาดูที่ คีย์หลักของเราในวันนี้ นั่นก็คือเจ้าเหรียญดีดดาบพิฆาตอสูร นี่ ขอแกะมาก่อนแล้วกันนะ ลุ้นเลยว่าจะได้ลายอะไรบ้าง นี่แล้วเราก็แกะเจ้าตัวเหรียญดีดของเราออกมาได้แล้วนะ มาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าลายแรกของเราจะเป็นลายอะไร ขอตัดเลยแล้วกันนะ และลายแรกของเราก็คือ ชิง อุ้ย ผิดด้าน <laughs> และลายแรกของเราก็คือ ชิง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  ทันจิโร่ พระเอกของเรานั่นเอง ตรงกับหน้าซองเลยนะ หน้าซองที่เราแกะเมื่อกี้ก็เป็นรูปทันจิโร่เหมือนกัน อ๋อ เป็นคนละลายกัน ตรงกับหน้าซองเลยนะ ตรงกับหน้าซองเลยนะ ซึ่งเจ้าตัวเหรียญของเราเนี่ยก็เรียกได้ว่าแข็งแรงเลยนะ ด้านหลังจะเป็นแคมปัส ส่วนข้างหน้าจะเป็นตัวละครดาบพิฆาตอสูร ก็จะมีโลโก้แคมปัส ดาบ3ดาบ กำปั้น แล้วก็ 001 001 เนี่ยเมโลก็คิดว่าน่าจะคือรูปที่ 1 จาก 100 รูปนะ มาถึงก็ได้รูปแรกเลย มารอลุ้นกันว่าชิ้นอื่นเราจะได้อะไรกันบ้าง และเจ้าลายที่2ของเราก็คือ ชิง <gasps> เอ็นหมู เป็นหมายเลข 13 นะทุกคน 013 อันนี้จะเป็นกรรไกรแล้วก็ดาบ3ดาบ เมโลยังไม่ค่อยแน่ใจนะว่าดาบ3ดาบคืออะไร แต่ว่ากรรไกรเนี่ยก็น่าจะหมายถึงเป่ายิงฉุบค้อนกระดาษกรรไกรของเรานี่แหละ เอาไว้เล่นเป่ายิงฉุบได้ด้วยนะ งั้นเดี๋ยวชิ้นอื่นๆ เมโลขอไปแกะเจ้าตัวเหรียญดีดออกมาก่อนนะ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา time lapse เสร็จแล้ว ซึ่งเมโลก็ได้มาทั้งหมด 30 ซอง เปิดไปแล้ว 2 ซอง ตอนนี้ก็ยังเหลืออีก 28 ซองนะ มารอลุ้นกันว่าจะได้ลายอะไรกันบ้าง เอาไปซองที่ 3 ของเรา และลายที่ 3 ของเราก็คือ ชิง คุณเลน ได้คุณเลนโงคุนะทุกคน หมายเลข 019 นี่ครบทั้งค้อนกระดาษกรรไกรเลย เอาไปเล่นเป่ายิงฉุบกันได้ ต่อไปอันที่ 4 ของเรา มาพร้อมสกอตเทป ต้องบอกก่อนเลยว่าสกอตเทปเขาเหนียวดีจริงๆ และลายที่ 4 ของเราก็คือ ชึง ทันจิโร่ หมายเลข 092 เป็นทันจิโร่อีกแล้วนะทุกคน แต่เป็นคนละหมายเลขกัน นี่เป็นเวอร์ชันสะบักสะบอม ลายที่ 5 ของเรา ชึง ซ้ำกันตั้งแต่อันที่ 5 เลยเหรอ เมโลคนเกลือที่แท้ถูก และลายต่อไปของเรา ชิง <laughs> ผิดด้าน ชิง <gasps> อิโนสเกะ ยังไม่ได้เลยนะ นี่เป็นลายแรก งั้นต่อไปจะขอ timelapse เลยละกัน ไปเลย timelapse และเราก็แกะเสร็จแล้ว ได้มาทั้งหมด 23 ลายจาก 30 ซอง ก็ถือว่าไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่นะ แต่จะมีบางลายก็คือเกลือแบบเกลือเกลือ ซ้ำๆกันไปเลย นี่ จัดไปอย่างละ3โดยส่วนตัวเมโลก็คิดว่าจาก100ลายเนี่ยมันก็มีบางลายที่แอบคล้ายกันเหมือนกันนะ มีความ zoom in zoom out อย่างลายน้องเนเซโกะนี่ แต่ที่ชัดๆเลยก็คือลายทันจิโร่นี่แหละ ดูสิ 001 กับ 020 แต่คือ zoom in zoom out ชัดๆ แล้วเพื่อนๆล่ะ ได้ลายอะไรกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ เดี๋ยวเมโลจะลองซื้อมาเพิ่ม ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรมาเล่นสนุกกันอีก มารอลุ้นกันนะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย